เวลาที่รู้สึกรักใครมากๆรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเองจากเป็นคนที่เคยสดใสจากเป็นคนที่เคยร่าเริงจากเป็นคนที่มีความสุขอยู่กับตัวเองจะเป็นคนที่ทำอะไรมั่นใจตัวเองสุดๆเวลาที่มีความรักแล้วรักใครมากๆสูญเสียความเป็นตัวเองสิ่งที่ครูพูดมาเมื่อสักครู่นะคะมลายหายไปหมดเลยเมื่อเจอคนที่เราชอบมากๆ วิธีการรับมือหรือว่าวิธีการจัดการกับความรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเองนะคะทำยังไงเมื่อรู้สึกรักมากๆอย่างแรกเลยเรื่องของการโฟกัสตัวเอง เวลาที่คุณรักใครมากๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะมองเห็นแค่เขาคนนั้นคุณไม่ได้มองเห็นตัวเองเลยจนสูญเสียความเป็นตัวเองเพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสตัวเองเราโฟกัสเฉพาะคนที่เราคิดว่าเขาสำคัญเพราะอะไรเพราะเรากลัวเขาไม่รักเพราะเรากลัวว่าถ้าเราเป็นตัวเองมากเกินไปเขาจะไม่ชอบเราก็จะไม่มีความสุขกับตัวเองเรารู้สึกฝืนๆเขาทำอะไรก็อยากทำเหมือนเขาเขาคิดอะไรก็คิดตามเขาเขาไปไหนก็อยากไปเหมือนเขาเขามีไลฟ์สไตล์ยังไงก็อยากจะเป็นแบบเขานี่คือความไม่มีโฟกัสในตัวเองถ้าคุณรู้สึกทุกข์มากๆกับเรื่องนี้ให้หันกลับมาโฟกัสตัวเองนะคะให้คุณมองตัวเองก่อนว่าฉันในเมื่อก่อนฉันเป็นยังไงฉันเคยสดใสแบบไหนฉันเคย happy ยังไงฉันเคยทำอะไรได้ดีบ้างฉันเคยคิดอะไรได้ยังไงบ้างแต่เมื่อมีความรักเข้ามาแล้วทำไมฉันถึงลืมตัวเองไปได้ทำไมฉันถึงไม่โฟกัสตัวเองทำไมฉันถึงไปโฟกัสแต่คนอื่นทำไมฉันถึงคิดถึงแต่คนอื่นโฟกัสตัวเองก่อนอันดับแรกหาจุดที่ตัวเองจะไปก่อนว่าเราจะไปตรงไหนว่าเราจะทำอะไรบ้างถ้าเราเอาแต่ชีวิตของเราเนี่ยไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์มีคนเข้ามาแล้วเราจะต้องทุ่มเททุกอย่างกลายเป็นว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยในวันทั้งวันนี้เราคิดถึงแต่เรื่องของความรักคิดถึงแต่เรื่องคนนั้นนั่นคือการโฟกัสเฉพาะคนอื่นโฟกัสแต่เรื่องของคนอื่นทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเองการสูญเสียความเป็นตัวเองทำให้ราคาของเราตกลงเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นผู้หญิงที่ราคาแพงหรืออยากจะเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองโฟกัสที่ตัวเองก่อนหาจุดในชีวิตของเราซิตั้งเป้าหมายในชีวิตอยากทำอะไรบ้างมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรักอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตมันมองกันได้ยาวๆไปได้อีกยาวๆเลยนะคะแต่ความรักเราก็ให้ความสำคัญแต่เราจะไม่เอาทั้งชีวิตไปเซให้กับเรื่องของความรักอย่างเดียวจนเราลืมสิ่งที่เราจะทำจนเราลืมเป้าหมายของตัวเองจนเราไม่ได้คิดถึงเลยว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไรบ้างเมื่อคุณโฟกัสตัวเองแล้วคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นรู้สึกว่าเดี๋ยวฉันจะไปไหนต่อนะวันนี้ฉันจะทำอะไรบ้างในวันนี้นะคะข้อที่2ก็คือสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองเวลาที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยเราเอาตัวเองไปจ่อติดกับเขามากเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูเล่าไปหมดข้อที่1นั้นน่ะนั่นแหละค่ะทำให้เราขาดเสน่ห์เพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยากจะให้ เขากลับมาโฟกัสเราเหมือนที่เรากลับมาโฟกัสตัวเองข้อที่1นะคะเราต้องสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองเราโฟกัสตัวเองได้มากขึ้นแล้วมีคนมาโฟกัสเรามากขึ้นเราจะรู้สึกว่าเราไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเองให้กับใครทุกสิ่งทุกอย่างคือศูนย์รวมของฉันฉันอยู่เหนืออำนาจฉันอยู่เหนือเกมฉันเป็นผู้คุมเกมฉันกุมอำนาจนี้เท่านั้นและนี่คือฉันจะต้องใช้เสน่ห์ของฉันเพื่อที่จะให้คุณอยู่ในเกมที่ฉันสามารถคุมได้และเราจะเจ็บกับมันน้อยมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้พอเราใช้เสน่ห์ของเราเป็นเรารู้จักบริหารเสน่ห์เราจะรู้สึกว่าเราจะเป็นจุดโฟกัสเราจะไม่ได้ไปรู้สึกว่าสูญเสียความเป็นตัวเองเพื่อที่จะคิดถึงใครเพื่อที่จะเอาใจไปผูกไว้แต่กับคนอื่นเราจะให้คนอื่นมาติดเราแทนเพราะฉะนั้นการบริหารเสน่ห์ตัวเองให้เป็นการใช้เสน่ห์ของตัวเองทำให้คุณเป็นศูนย์รวมของการโฟกัสของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณคุณจะรู้สึกมีเสน่ห์เขาจะอยากตามคุณแทนที่คุณจะคิดถึงเขาเขาจะคิดถึงคุณมันจะประมาณนี้แล้วการใช้เสน่ห์ใช้ยังไงล่ะครูเสน่ห์นี่คือทั้งภายนอกและภายในภายในก็คือเรื่องของอะไรบ้างเรื่องของจิตใจเรื่องของ mindset ภายนอกคือบุคลิกภาพทั้งหมดคุณใช้เป็นหรือเปล่าคุณดึงมันออกมาใช้เป็นไหมความมีเสน่ห์ของคุณคุณไม่ต้องเป็นต้องสวยแต่นั่นคือสิ่งที่คุณมีสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมที่ผู้ชายจะไปไหนจากคุณไม่ได้ที่คนรักของคุณเนี่ยจะไปไหนจากคุณไม่ได้เลยเขาจะโฟกัสแค่คุณและคุณเนี่ยจะอยู่เหนือเกมความสัมพันธ์นั่นคืออะไรคือเรื่องของภายในจิตใจความเป็นคนที่มีจิตใจดีจิตใจกว้างเป็นคนที่เข้าใจโลกเข้าใจธรรมชาติเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้เข้าใจเขาเข้าใจตัวเองนั่นคือความที่มีจิตใจที่ดีผู้ชายจะแพ้ผู้หญิงที่เป็นลักษณะประมาณนี้ที่รู้สึกว่าฉันเป็นผู้หญิงที่เหนือขึ้นมาอีกไม่ใช่ผู้หญิงที่ทั่วไปหาได้ตามงานวัดทั่วไปไม่ใช่แบบนั้นฉันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว mindset ของฉันก็ดีฉันคิดดีฉันมุ่งไปหาอนาคตฉันรู้ว่าฉันจะต้องทำอะไร1 2 3 4ในแต่ละวันไม่ได้เอาหัวไปคิดถึงแต่เรื่องของผู้ชายฝ่ายเดียวผู้ชายจะติดมากความรักเนี่ยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอะถ้าเป็นอย่างเงี้ยอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้อยากจะเข้าหานั่นแหละค่ะคุณไม่ต้องวิ่งหาใครไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเองให้กับใครเลยด้วยซ้ำถ้าคุณใช้เสน่ห์ตรงนี้ให้เป็นสุดท้ายข้อที่3ก็คือสร้างความรู้สึกเติมเต็มในหัวใจของตัวเองให้ได้ก่อน สร้างความรู้สึกรักตัวเองอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปอยู่กับคนอื่นก่อนที่จะไปแบ่งความรักให้กับคนอื่นมันต้องล้นแล้วในหัวใจของตัวเองมันต้องล้นออกมาแล้วก่อนที่มันจะเผื่อแผ่ไปให้กับคนอื่นได้ไม่ใช่ว่าต้องการความรักเพราะฉันรู้สึกขาดเพราะฉันยังไม่เต็มเพราะฉันยังต้องการอีกต้องการคนมาสร้างความสุขให้กับฉันต้องการสร้างสิ่งที่ดีให้กับฉันมันยังไม่เต็มเมื่อมันยังไม่เต็มมันก็ยังไม่พอเมื่อไหร่ก็ไม่พอจะอีกกี่คนก็ไม่พอจะดีเท่าไหร่ก็ไม่พอนี่คือสิ่งคีย์สำคัญ3ข้อที่จะทำให้คุณไม่เป็นเบี้ยล่างของความรักที่จะทำให้คุณไม่อยู่ใต้เกมอำนาจของความสัมพันธ์